โซดาสิงห์
เอาละพี่พอถ้างั้นมาเริ่มความสวยงามของจานผมหน่อยดีกว่า
ได้ครับ
แนะนำหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง
โอเค อันแรกก็จะเป็นแซลมอน
มีแซลมอน
top ด้วยอะไรครับ
top ด้วย
เมื่อกี้เรียนมาแล้ว
วาซาบิดองฮะมันเป็นวาซาบิดองผมรู้วิธีการทำแล้ว
ครับผม
อันที่สองฮะ
อันที่สองอะไร
อันที่สอง ฮามาจิ ฮามาจิโอ้โหพอได้อยู่
ฮามาจิครับผม
เชฟสอนมาฮามาจิ จูโทโร่
ชูโทโร่ชุดมันจะมีโอโทโร่ชูโทโร่เป็นท้องปลา
ชูโทโร่ต้องออกเสียง ท้องปลา
แซลมอนใช่
ก็คือเป็นท้องปลาส่วนที่แบบว่ามันน้อย
ที่แพง
มันน้อยกับมันมากถ้าโอโทโร่ก็จะมันมากกว่าหน่อย่
ใช่ ใช
กินแล้วก็
อันนี้เป็นชูโทโร่
จะละลายแต่ถ้าเป็นส่วนจูโทโร่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบติดเนื้อมาหน่อย กินพอแบบว่ากุ้มกิ้มกุ้มกิ้มละลายเบาๆ
ใช่ แล้วเราก็ top ด้วยโฟกรา
top ด้วยโฟกาตับห่านนะพูดง่ายๆมันคือตับห่านจะได้เข้าใจง่ายๆครับผมได้หมดฮะแล้วแต่ถ้าจะมาใส่
ตับหงได้ไหมครับ <laughs> ได้
อันสุดท้ายถัด
โฮตาเตะ
โฮตาเตะนี่เป็นหอยเชลล์แล้วสุดท้ายนี่ปลาหมึก
หอยเชลล์ อีกะ ปลาหมึกยักษ์
อีกะ โอเค อันนี้คือ 5 อันที่รวมกันโอเคผมบอกเลยว่า
ครับผม สำหรับอาบุริซูชิครับผม
น่ากินมากโอเคเมนูที่2ที่เราจะพูดกันเอาตอนนี้แล้วกันเมื่อกี้
อันนี้
ผมแอบชิมไปนิดนึงที่เมื่อกี้พี่พอบอกว่าตัวปลาเนี่ยมันชื่อปลาว่า
ชิโรโอะปลาเงินทอดปลาเงิน
ชีลาโอะปลาเงินทอดผมบอกเลยว่ากรอบมากกรอบยังแบบกรอบเหมือนเอาตรงๆนะเหมือนขนมจากห่อ
อันนี้ฮอกไกโด seafood platter มีทั้งหมด5ประเภทมีอาหารทั้งหมด5อย่างที่เราจะอยากจะให้ได้ชิมกันอันแรกนี่คือทาราบะ
ทาราบะ คนอาจจะงงว่าทาราบะคือไหนอันนี้ครับ
ตัวกล้ามเป้งๆกล้ามอันนี้คือ1กล้ามนะครับ
นี่คือทาราบะ ก้ามเดียว
ใช่ใช่
มันคือก้ามเดียว
อยู่นี่ครับ
เดี๋ยวอาจจะต่อผิดรูปไม่เป็นไรแต่มันคืออันเดียว
นี่ครับ ใช่ครับเราเน้นแต่กล้ามครับเพราะ
ตัวแมวมา
ส่วนที่เขากินกันส่วนใหญ่เขาจะกินตัวกล้ามกัน
คือบอกเลยว่าอันเนี้ยเด็ดจริง คือพี่พอบอกเลยว่าอันนี้อร่อยจริงอร่อยมากแล้วก็
อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด แล้วก็ชูไวเป็นปูอีกประเภทหนึ่งปูขนครับ
อันนี้เป็นไข่แซลมอน
อิกุระแซลมอนโรล
แล้วอันนี้เป็น
ครับผม อันนี้คือปูขนที่เราเอามาหมักกับซอสพิเศษของทางญี่ปุ่นแล้วก็สาเกเราปูขนมาขูดผสมสาเกผสมซอส
เดี๋ยวเราจะคุยกันว่าอันสุดท้ายนี่คืออะไร
อ๋อได้อันนี้
แล้วจะกินกันไป
ชาบูที่เราไป
เป็นชาบู
หมูดำคุโรโบตะ
คุโรบุตะ
ใช่ครับ
เวลากินเดี๋ยวเราจะจุดไฟใช่ไหม
ครับผม คุกอ๋อขอโทษ
ต้องคลุกใช่ไหมเราเป็นแบบนี้นะฮะมันเยอะ <laughs> คลุกนี่คือได้เลย
ใช่ครับ
อร่อยมากฮะผมบอกเลยว่าที่จริงถ้ามาเนี่ยควรสั่งมากเลยนะกับแก้มกับเพื่อนฝูงแบบ hang out หรือกินแบบปกติ
มันเบาๆนะอันนี้
มันอร่อยมาก
ครับผม
ผมกินได้ทั้งถ้วยอ่ะ3ถ้วยยังสบายเลย โอเค อันไหนก่อนฮะหรือว่าได้ทุกอันเลย
ได้ทุกอันเลยผมว่าเริ่มจาก ปูเลยก็ได้
แต่คือผมว่าเป็นคนกินเผ็ดไม่เก่งน้ำตาคลอแล้ว เคยกินเผ็ดไม่ค่อยเก่งแต่ผมบอกเลยว่าผมสู้ผมชอบกินมันอร่อยอะตอนแรกเลย
และถ้าเกิดเป็นราคาเต็มในนี้เรามาลดให้จานนี้ 999 เพื่อให้คนได้สัมผัสตัวทาราบะได้
อ๋ อ ครับผมอยากจะสัมผัสมันมากเลยฮะ ดูดิดูความใหญ่โตแบบ
มันแน่นมันเป็นมันใช้ได้จริงๆผมยืนยันอันนี้
มันแบบ ถ้าคนบอกว่าเฮ้ยกินปูมันก็เหมือนกันหมดไม่เหมือนมันไม่เหมือนกันมันคนละเรื่องกันมันไม่ใช่
ไม่เหมือน จริงอันนี้ผมก็เห็นด้วยครับ
ถ้าคนไม่เคยกินเลยผมบอกเลยลองสักครั้งไม่ต้องกินจนแบบว่าโอ้โหคุณขาดมันไม่ได้แต่ลองครั้งหนึ่งในชีวิตคุณต้องลองกินคุณต้องลองกินทุกอย่าง
ตัวทาราบทุกอย่างลองแล้วไม่ชอบค่อยว่ากัน
บอกเลย ลองให้รู้อ่ะเพราะมันอร่อยจริงๆ เมนูถัดไปเนี่ยเป็นเมนูที่เรียกได้ว่า สุดยอด
อีกหนึ่งจาน
สุดยอดตั้งแต่ยังไม่ทันกินนะนี่ ชีสก้อนขนาดนี้
ใช่ครับผม import มาจากฮอกไกโด
ชีสนี้ import มา น้ำหนักเนี่ยเมื่อกี้คุยกันแล้วว่า
35 กิโลกรัม
35 กิโลกรัม
ใช่
35 เลยเหรอ
ใช่ครับผม
แล้วก็ตั้งแต่เปิดร้านมานี่ลูกที่ 3 แล้วใช่ไหม
นี่ลูกที่ 3แล้ว
ปลาเป็นร้อยฮะ100 กิโลฮะตอนนี้
นะใช่ลูก
ปลาไป ร้อยแล้วมีคนกินไป100แล้วแต่เอาเลยว่าคือทุกคนจะสงสัยว่าอ้าวแล้วอยู่ไหนอะพาสต้าอยู่ไหนคือเดี๋ยวบอกเลยว่ามันมีวิธีฮะและมันพิเศษด้วยเพราะว่ามันต้องมาแบบร้อนมากๆเดี๋ยวเราจะต้องทำการ
ขั้นตอนการทำ Horse Cheese Pasta ขั้นตอนแรก เริ่มต้นโดยการลวกเส้นสปาเกตตี้ทิ้งไว้ให้เหนียวนุ่ม นำกระทะตั้งไฟให้ร้อน นำเนยกับกระเทียมลงไปผัดให้มีกลิ่นหอม ตามด้วยเบคอนสดลงไปผัดให้สุก ต่อด้วยคุกกี้ครีม ผัดรวมกันให้เข้าที่ นำเส้นที่ลวกจนเหนียวนุ่ม ลงไปผัดรวมกับซอส ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ เพราะไฮไลท์เด็ดยังมีอีก
เอาละแต่มันมีวิธีเรียกผมบอกเลยว่าวิธีเรียกเนี่ยไม่ธรรมดาที่นี่เขาเรียกแบบนี้ เด้ <laughs> อันนี้ทำเองนะ ครับผม
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมทำเองก็ได้ฮะ
ให้ทำ
คือเมื่อกี้พี่พอบอกแล้วว่าที่จริงเนี่ยคือขอทำอย่างนี้ได้
ใช่ครับ
แต่ว่ามีแบบนิดนึงว่ามีช่วงเวลา ถ้าดึกมากๆเนี่ย
คือคนเยอะเราจะไม่สามารถเข็นอันนี้ออกมาได้
คือถ้าเลยแบบ3 ทุ่มช่วง hang out ไปแล้วเนี่ยขอเลยว่าอาจ จะทำคือเราก็ทำแบบนี้ให้แหละเราทำให้ในหลังร้าน
แต่เราทำให้ในหลังร้านให้ใช่ครับ
ถ้า คือถ้าคุณเป็นคนช่างเจรจาก็คุยเอาเองครับ3 ทุ่ม
<laughs> ได้ครับ
ถ้าช่างเจรจาอยากจะขอจนได้คุยพี่พอเองนะฮะ
เดี๋ยวผมแอบให้ไปทำหลังร้านให้ก็ได้อะ
<laughs>
แต่ถ้าก่อนหน้านั้นคือเดี๋ยวเราเข็นมาให้ได้แล้วให้มาทำแล้วถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยได้ครับ
ทำไมต้องเสร็จอันนี้เสร็จต้องกระทะร้อนต่อพี่พอ
ระวังนะครับร้อน
ให้
เพราะว่าจะได้ให้มันคีปอุณหภูมิต่อไปเรื่อยๆให้มันยังคนไทยก็ยังอยากกินของร้อนเรื่อยๆตลอดเวลา
อ๋อเราต้องการให้มันแบบว่า อุ่นแบบ
แล้วก็โรย top
โรยได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม อันนี้จะให้ความให้ texture ขึ้นมาอีกหนึ่ง texture
โอเคฮะ แล้วก็อันนี้แล้วแต่คนชอบ
ครับผม จานนี้ใครชอบชีสผมแนะนำครับลองดูอันต่อไปไหมครับ
อีกสักคำได้ไหมฮะ
<laughs>
อร่อยมากเลย บอกเลยว่าวันนี้มีของหวาน
ใช่ครับ
ชื่อเก๋ๆฮะเมลอนไอศกรีมคาเฟ่
พาเฟ่
พาเฟ่เหรอ มาครับโอเค
ที่เป็นเมลอนเพราะว่าญี่ปุ่นฮอกไกโดจะนึกถึงเมลอนตอนหน้าร้อน
อันนี้เป็นไอศกรีมเมลอน
ครับผม
ไอศกรีมสีเขียวอันนี้ใช่ไหมฮะ อร่อย พี่พอแล้วผมได้ข่าวมาด้วยว่าพี่กำลังไปค้นคว้าไป research มาหาเมนูใหม่แล้วบอกเลยว่าเด็ดไม่แพ้กัน
หาเมนูใหม่ ใช่ครับ
เมนูนั้นเป็นไงไหนบอกไปเลย
มีความอร่อยเหมือนกันแตกต่างกันอีกแบบหนึ่ง
คนละมุม
คนละมุมอันอีกอันนึงจะเป็นไอศครีม honey
พี่พูดไปเลย
ครับผมแล้วก็โรยด้วย
ผมกินไปเลย
honey แล้วก็จะมีไมโล top ถ้าเราได้สูตร ขนมปังลาวาได้ตายตัวเมื่อไหร่ปั๊บออกทันที
ตายตัวเมื่อไหร่ เอาละฮะพี่พอฮะสุดท้ายนี้ช่วยฝากร้านไอนุหน่อยว่าคนอยากจะมากินได้ที่ไหนเวลาเปิดปิด
ครับผม
ต้องมายังไงต้องเตรียมตัวยังไงมาเวลาไหนแล้วคุณจะหาโต๊ะยากฝากได้เลยฮะ
ได้ครับ ได้ครับผมร้านของเรานะครับไอนุบาร์นะครับผมตั้งอยู่ระหว่างทองหล่อซอย 5 และซอย 7 อยู่บนถนนทองหล่อเลยครับผมเบอร์โทรศัพท์นะครับ 020051208 นะครับผมแล้วก็ Facebook ฝากติดตาม Facebook กันด้วยนะครับไอนุบาร์ครับ AINUBAR นะครับตัว IG Instagram ก็เหมือนกันครับไอนุบา AINUBAR ส่วน Line ผมรบกวน add เพิ่มตัว at sign แล้วก็ AINUBAR เหมือนกันครับ ครับผมยังไงช่วยฝาก add กันด้วยนะครับผมเรามาลองชิมกันด้วยครับ
ยังไงวันนี้ฮะต้องขอขอบคุณพี่พอลมากเลยนะฮะและขอขอบคุณร้านไอนุมากเลยที่ให้ผมมาได้กินเมนูอร่อยๆเด็ดๆแบบนี้
ขอบคุณครับผม ยินดีครับผม
ผมฝากไว้เลยใครที่ชอบกินอาหารสไตล์ญี่ปุ่นที่แบบว่าทั้งญี่ปุ่นแท้ๆทั้งที่แบบว่าคิดค้นฟิวชั่นมาให้แล้วหรือว่าจะเป็นอิตาเลียนก็ได้เอาละฮะแล้วช่วงหน้าผมจะพาไปกินอะไรขอบอกฮะว่ายังไม่หมดเพียงเท่านี้แต่ตอนนี้ต้องขอขอบคุณก่อนนะฮะขอบคุณมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
น้ำดื่มสิงห์